สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะหลังจากที่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ ผ่านไปแล้วนะครับในลีก 17 นัดนะครับนะ17 นัดทีมของเพื่อนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีลุ้นแชมป์อะไรกันบ้างนะครับเล่าสู่กันฟังกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับทีมของแอดมินนะครับมีโอกาสนะครับที่จะคว้าแชมป์คัพนะครับตอนนี้เข้ามารอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับส่วนในรายการลีกก็ปรากฏว่าเจอศึกหนักหน่อยนะครับตอนนี้นะฮะก็ยัง ลุ้นๆอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนในรายการ แชมเปี้ยนลีกหรือว่าซูเปอร์คัพนะก็น่าจะ ซูเปอร์ลีกนะครับก็น่าจะหมดลุ้นไปแล้วนะครับหมดลุ้นไปแล้วนะครับนี่ นะครับ ของแอดมินจะเล่นในซูเปอร์ลีกนะครับซูเปอร์ลีกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็ นะฮะเข้ามาถึงแค่รอบ32ทีมเท่านั้นนะครับเพราะว่าแอดมินไม่เน้นนะครับเพราะว่า เหตุผลที่ไม่เน้นก็เพราะว่าพอไปดูทีมในรอบลึกๆแล้วนะครับเรา สู้เขาลำบากนะครับเนื่องจากว่ามีทีมที่เขาแข็งแกร่งนะครับก็ น่าจะสู้ลำบากครับ ก็เลยไม่เน้นในถ้วยใบนี้นะครับ ส่วนในรายการลีกนะครับก็อย่างว่าครับเจอของแข็งทั้งนั้นเลยนะครับเจอของแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับในฤดูกาลนี้ ก็ถือว่า เล่นเพื่อเอาตัวรอดครับให้จบสักอันดับนะอันดับสัก1 ถึง 8เนี่ยนะครับได้เลื่อน เลเวล up level ก็พอนะครับสำหรับทีมสอกิดิบอะคาเดมี่นะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือลุ้นอยู่ถ้วยครับนะฮะ1ถ้วยนะครับปีนี้น่าจะมีแชมป์ติดมือสักใบนะครับส่วนในทีมชุดใหญ่ของแอดมินนะครับสอกิดิบ FC นะครับแอดมินมี2ทีมเนาะ ใช้เครื่องเดียวแต่เล่น2ทีมนะครับทีมหนึ่งผูกกับ Gmail อีกทีมหนึ่งเล่นเป็นเกรดนะครับ ไม่ได้ผูกกับเมลนะครับ ทีมนี้เป็นทีมชุดใหญ่นะครับทีมชุดใหญ่ของสอกิดิบ FC นี่ก็ ผูกกับ Gmail นะครับนะข้อดีของการผูกกับ Gmail เวลาเราเล่นเกมนะครับเราจะได้ เล่นเกมที่เป็นรับโทเค็นคูณ2นะครับเราจะได้โทเค็นนะครับเนี่ยแล้วก็แอดมินก็ได้จริงๆนะครับนี่ได้มาแล้วแอดมินได้มาเป็น517โทเค็นไปแล้วนะครับ ก็ทีมนี้นะครับสถานการณ์ของทีมกันก่อนนิดนึงนะครับแอดมินอยู่อันดับ1นะครับตอนนี้ อยู่อันดับ1ยังครองจ่าฝูงอยู่นะครับแข่ง17นัดชนะ16นะครับเสมอ1ยังไม่แพ้นะครับมี49แต้มนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่ายังเหลือเส้นทางอีกพอสมควรนะครับแข่ง26นัดนะครับมีเพื่อนขอเป็นเพื่อนกันเข้ามาขอบคุณนะฮะ เพื่อนๆที่ขอเป็นเพื่อนกันเข้ามาใน เกมนะครับก็ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ กลุ่มเพื่อนๆของแอดมินนะครับอันนี้น่าจะเป็นทีมจากญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น เอลิมากูกอนนะครับนะ สโมสรอะไรไม่รู้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับนี่นะครับ เลเวล18แอดมินเลเวล42ก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ ถ้าใครอยากจะมากระชับมิตรกับแอดมินก็สามารถมากระชับได้เลยนะครับแอดมินยินดีให้เพื่อนๆมากระชับมิตรกับแอดมินถ้าอยากกระชับมิตรกับแอดมินกับทีมจริงๆของแอดมินนะครับให้ไปที่สมพันธ์นะครับค้นหาสมพันธ์ของแอดมินแล้วไปกระชับที่สมพันธ์นะครับมันจะเห็นตัวทีมของแอดมินจริงๆซึ่ง เลเวลต่ำกว่าก็จะไม่ได้เสียเปรียบนะครับซึ่งทีมของแอดมินก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ทีมของแอดมินก็เป็นทีมธรรมดาธรรมดานะครับเนี่ย ก็มาสามารถกระชับมิตรกันได้นะครับเดี๋ยวเปิดทีมของแอดมินให้ดูนิดนึง ทีมแอดมินก็อยู่ประมาณเนี่ยครับ 108% นะครับไม่ใช่ทีมที่ เก่งกาจอะไรนะครับก็ พอไปวัดไปวากับเขาได้นะครับ ในลีกนะครับพูดถึงไปแล้วนะครับยังรั้งจ่าฝูงนะครับส่วนใน รายการอื่นๆเดี๋ยวไปดูรายการ แชมเปี้ยนลีกกันก่อนนะครับตอนนี้แอดมินนัดแรกแข่งไปแล้วครับแชมเปี้ยนลีก ชนะไปได้ 3-1 นะครับก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ไหมส่วนในรายการคัพครับแอดมินเข้ามารอบ4ทีมแล้วนะครับ ก็มาลุ้นทั้ง3ถ้วยเลยครับฤดูกาลนี้ทั้งแชมป์ลีกนะครับแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แชมป์คัพนะครับ3ถ้วยนี้จะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดได้แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับสมมุติว่า จับพลัดจับผลูได้แชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะได้ไปชิงถ้วยที่เป็นซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์คัพนะครับซึ่งเอาผู้ชนะแชมเปี้ยนลีกกับ ผู้ชนะซุปเปอร์ลีกนะครับมาเจอกันอันนี้เขาน่าจะเขียนผิดนะครับเนี่ยผู้ชนะซุปเปอร์คัพเนี่ยจริงๆไม่ใช่ครับเป็นผู้ชนะซุปเปอร์ลีกนะครับรายการซุปเปอร์ลีกแล้วก็ผู้ชนะเนี่ยผู้ชนะซุปเปอร์ลีกก็จะมีเนี่ยรอบถึงรอบนี้แล้วซุปเปอร์ลีกนะครับ ก็มาแข่งกันแล้วก็กลายเป็นถ้วย ซุปเปอร์คัพนะฮะซุปเปอร์คัพเนี่ยถ้วยจะเป็นแบบนี้ครับถ้วยซุปเปอร์คัพนะ เพื่อนๆก็อาจจะได้มาแล้วละครับแอดมินก็เคยได้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับนะแอดมินเคยได้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ นานมาแล้วครับเนี่ยเป็นถ้วย ซุปเปอร์คัพนะแอดมินได้ซุปเปอร์คัพมา3ถ้วยแล้วนะครับ3สมัยแล้วนะครับ ถ้วยลีกก็ได้มาแค่10นะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนลีกนะเคยเป็นแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว4นะครับซุปเปอร์ลีกอีก1คัพอีก1 จะสังเกตว่าแอดมินไม่ค่อยได้ถ้วยครับนะครับได้แค่1ใบนะฮะ นี่นะครับ เอาละนะครับนั่นก็คือเกมที่ พูดถึงกันนะครับวันนี้แอดมินก็มีคิวเล่นประมาณทุ่ม28นาทีนะครับใครว่างมาเชียร์แอดมินได้นะครับทุ่ม28นาทีนะครับ ส่วน กิจกรรมอื่นๆนะฮะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินขอเก็บรางวัลประจำวันก่อนนะครับรางวัลของรางวัลรายวันเนี่ยครับของรางวัลรายวันแล้วก็ส่งให้เพื่อนก่อนนะครับนี่ครับ จะมี ของรางวัลนะครับแล้วเราสามารถก็ส่งให้เพื่อนได้นะครับเนี่ยแบบนี้ส่งให้เพื่อนไปเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนเยอะก็ต้องส่งให้ทุกคนนะครับนี่ นะครับ เพื่อนแอดมิน น่าจะ200-300ละนะครับ แล้วก็มาต่อสัญญาทีมก่อนนะครับต่อสัญญานะครับต่อสัญญาก่อนนะครับอันไหนที่มันต้องต่อสัญญารายวัน นะครับเขามีแจ้งเตือนมาผู้ช่วยมีแจ้งเตือนมาบอกว่าผู้เล่นนะครับ กำลังจะหมดอายุ <laughs> ผู้เล่นกำลังสัญญากำลังจะหมดอายุนะไม่ใช่กำลังจะหมดอายุสัญญากำลังจะหมดอายุนะครับเนี่ยครับ นะครับอยู่ประมาณนี้จะต่อหรือไม่ต่อนะครับถ้าต่อสัญญาก็ประมาณ160นะครับนี่คือ160ต่อสัญญา10คนเนี่ย 160K น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ 160K นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นก็เดี๋ยวแอดมินจะไปต่อแล้วกัน ในรายการ ลูกฮอตช็อตลูกฮอตช็อตนี้แอดมินเล่นไปหมดแล้วนะเล่นหมดแล้วนะครับ ลูกฮอตช็อตเล่นไปแล้วบูทแลบเกมวัดดวงเกมวัดดวงนี่แอดมินยังไม่ได้เข้าไปเล่นแต่ว่าเก็บตั๋วฟรีมาได้7ใบแล้วนะครับ นะเดี๋ยวไปเล่นรวบเดียวเลยแล้วก็เส้นทาง ฝันสยองเนี่ยน่าเล่นนะครับเดี๋ยวแอดมินพาเพื่อนๆไปเล่นเส้นทางฝันสยองนิดนึงนะครับพอเข้าไปกดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปเล่นเลยนะครับจะมีกล่องพวกไอเทมต่างๆให้นะ เส้นทางฝันสยองก็เนี่ยครับเล่นไม่ยากครับก็คือเข้าไปเหมือนเป็นเกมแข่งที่เขาแข่งกับคอมนะครับแข่งกับAI นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรยากครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นเลยนะครับวันหนึ่งก็เล่นได้นะครับ แล้วก็เขาให้เล่น ไปเรื่อยๆนะครับมีเลเวล1ถึงเลเวล8นะครับถ้าเราชนะก็ข้ามไปแข่งในเลเวลที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแพ้นะครับ นะฮะ ถ้าทีมเราแพ้เราก็ได้จบตรงนั้นนะครับเราก็ได้รางวัลถึงแค่นั้นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นนะดูนะครับ นี่ครับแอดมินเข้ามาเจอกับ เวอร์วูเวอร์วูเวอร์วูอะไรเนี่ย เวอร์วูฟหรือเปล่าเวอร์วูฟนะครับสอกิดิบ FC กับเวอร์วูฟนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึงนะ เอาละครับได้ ครับสูสีครับสูสีสถิติอ่ะเราคมอยู่ครับสถิติเราคมอยู่ จังหวะนี้ครับ มาถึงนาทีที่ 8 ครับ อับดุลทุ่มให้สมิธครับ ศิลวัตรมาที่แคนดาวครับแคนดาวเอาบอลลงสวยครับลูกนี้ โอ้โดนตัดครับสลีแมน นะครับ จังหวะนาทีที่ 13 ครับได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับทีมเยือนครับสลีมินครับสลีมินเปิดเข้ามาลูกนี้บอลเล่โอ้โห จะโหดไปไหนครับพี่โอ้โหแรดฟอร์ดโอ้โหท่าดีใจซะก่อนครับท่าดีใจแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปอัปเดตเกมนะครับมันจะได้ท่าดีใจแปลกๆมาแบบนี้นะครับมี3ท่าให้เพื่อนเลือกนะครับ โอ้โหยิงลูกนี้โคตรโหดเลยครับ ไม่มีภาพช้าให้ชมนะฮะจริงๆแอดมินอยากจะให้มีภาพช้านะครับจังหวะทำประตูเนาะ มันอยากดูภาพช้ามากกว่าจังหวะล้ำหน้ามันตอนนี้มันมีจังหวะล้ำหน้าเฉยๆนะครับที่มีภาพช้า เอาละครับ นี่ตัดบอลได้ครับทีมเจ้าถิ่นนะครับวูวูฟนะครับวูวูฟคิกเกอร์นะครับ เอาละครับวูวูฟบุกขึ้นมาบ้างครับซิกสกูลูกลูกูรูนะครับลูการู ล็อกกลับมาหาเพื่อนอยู่แต่ไม่มีเพื่อนเติมมาก็ลำบากแล้วครับแบบนี้ โดนแผงหลังของ2 ยี่ดิบ FC สกัดไว้ได้นะครับตรงนี้เราจะมาเติมอ้าว หายไปไหนแล้วพี่ อ้าวหลุดออกซะงั้นครับขออภัยฮะ อ้าวอยู่ดีๆก็เด้งออกมาซะงั้น นะครับกำลังสนุกเลยนะครับ นี่ครับนำอยู่ 1-0 นะครับ ไปดูกันต่อครับ โอ้ นะครับ เอาละครับ มาดูกันต่อครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับอยู่ดีๆมันเด้งออกนะครับ น่าจะมีบั๊กมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันลูกนี้สไลด์สวยครับสไลด์ตัดบอลมาที่อับดุลมาที่จ่ายมาที่สลีมินลากเข้ามาโอ้โหโดนโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟครับ ลูกนี้ต้องชมผู้รักษาประตูนะครับออกมาปิดทางได้ดีมากๆนะครับทำให้มุมในการยิงของสลีมินน้อยนะครับมาที่เบคแฮมครับอับดุลกาซา อับดุลเปิดเข้ามาโอ้ลูกนี้โขกติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้ โรมูลัสครับโอ้โหเซฟ2ครั้งติดครับโอ้โหลูกนี้โขกจ่อๆครับแต่ว่าโดนเซฟครับเอามาที่เบคแฮมนะครับหอยลุนลากจี้เข้าไปลากจี้เข้าไปยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหอยลุนครับโอ้โห เอาไม่อยู่ครับแหม เล่นกันแบบเบคแฮม2คนนะครับแล้วก็แบบจี้เข้าหากองหลังแล้วก็มีมุมนะครับ มีมุมนิดนึงนะครับ ก็ยิงได้เลยครับยิงคมจริงๆครับอับดุลกาซาครับมาสลิมี ศีลวัฒน์หอยลุน ศีลามาศครับไม่ใช่ศีลวัฒน์ หอยลุนอีกครั้งหนึ่งจี้เข้าหาจี้เข้าหาแล้วยิงโอ้เสร็จแล้วโอ้โห อะไรจะโหดขนาดนั้นพี่ ยิงเข้าไปอีกแล้วครับฮอยลุนครับ2ประตูแล้วครับโอ้โห โคตรโหดครับโคตรโหดนะครับหมดครึ่งแรกนะครับเรามาดูสถิติกันนิดนึงนะครับสถิติตอนนี้ครองบอลนำเยอะครับครองบอลเยอะยิงก็เยอะกว่าครับประสิทธิภาพในการยิงสูงกว่าแน่นอนนะครับเตะมุมน้อยกว่าก็จริงครับ แต่ว่ายัง สถิติยังเหนือกว่านะครับยังไม่มีโอกาสเซฟเลยครับผู้รักษาประตูของสอกิติ FC สกัดได้มากกว่าครับทำฟาวไปมากกว่าใบเหลืองใบแดงยังไม่มีนะครับเอาละครับ เรามาดูครึ่งหลังกันต่อ นะครับ ลูกนี้ได้เตะมุมบ้างครับอับดุลกาซาเปิดเตะมุมมาแล้วก็เป็นแรดฟอร์ดโค้งลูกนี้สวยครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับเอาดูท่าดีใจซะก่อนครับนี่ตีปีกพับๆนะสายเอวสายเอวนะฮะ นะครับโอ้โหโขงลูกนี้ครับ 4-0 นะครับ นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าทีมนี้อาจจะไม่แข็งเท่าไหร่นะครับโบวูฟคิกเกอร์ในเลเวล1เนี่ยก็จะไม่ค่อย แข็งแกร่งมากนะครับก็จะไล่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆเลเวลยิ่งสูงยิ่งทีมยิ่งแข็งแกร่งอารูลิงสกัดได้สวยครับคิม นะฮะ สไลด์นะครับกวาดโดนบอลนะครับไม่ฟาวล์ครับ ลูกนี้มาครับสกู มาจ่ายมาสวยครับแต่ว่าโดนตัดนะครับดีคิมนะครับดีคิมสวนเลยครับเบคแฮมจ่ายลูกนี้ทะลุช่องโอ้โหแรดฟอร์ด โอ้ยิงไม่ดีเองครับแรดฟอร์ดแม่ ลูกนี้โอกาสมีแล้วครับแต่ว่าไม่สามารถ ทำประตูได้นะครับต้องชมผู้รักษาประตูนะครับออกมาเร็วนะครับลูกนี้มาที่สลีมินการานครับคารานเล่นกับสลีมินเปิดเข้ามาลูกนี้เบคแฮมโอ้โห เบคแฮมขึ้นโขก ไม่เข้าครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูโคตรเซฟเลยครับแหม สองจังหวะแล้วครับเซฟติด นะครับเซฟติดกันนะครับออกมาอีกแล้วครับบุกเป็นละลอกเลยครับอับดุลกาซาฮอยลุนมาที่เบคแฮมเล่นกับอับดุลกาซาเล่นกับเบคแฮมอีกครั้งหนึ่งเบคแฮมยิงลูกนี้เอาหลุดออกไปครับโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแม่น่าเสียดายครับลูกนี้ น่าจะเป็นประตูนะครับแต่ว่าโอ้โหยิงลูกนี้หลุดออกไปเองครับ ยิงไม่คมแบบนี้สงสัยต้องไปซ้อมลูกยิงเพิ่มแล้วครับอ้าวนะครับสลีมาศครับศิลามาศครับเบคแฮมจ่ายมาให้แรดฟอร์ดเล่นกับสลีมินจ่ายมาที่ศิลามาศยิงลูกนี้โอ้โห หลุดไปไหนครับเนี่ย ไม่ได้ ตรงกรอบเลยครับไม่ตรงกรอบเลยลูกนี้แน่น่าเสียดายครับขึ้น 5-0 ไม่ได้ครับเอาเรดฟอร์ดเล่นกับอับดุลกาซามาที่ฮอยลุนครับฮอยลุนเล่นกับอับดุลอีกครั้งหนึ่งจ่ายมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยีเข้ามาเบคแฮมเบคแฮมเบคแฮมโอ้โหเบคแฮม ยิงติดจังหวะแรกจังหวะ2เข้าไปซ้ำก็ยังไม่เข้าครับโอ้โห จะดุไปไหนครับผู้รักษาประตู นะฮะโคตรเซฟนะฮะ กูรินี่มาศิลมาศครับเบคแฮมเบคแฮมมา ลูกนี้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดได้โอกาสโอ้ยังไม่ยิงครับรอฮอยลุนทางฝั่งซ้ายฮอยลุนเปิดเข้ามาโอ้ยบอลเล่ลูกนี้ นะครับ เกือบได้ครับแหม ได้วอลเล่ยังอีกแล้วครับแหมชอบลูกวอลเล่ นะครับ ศิลมาศมาที่แรดฟอร์ดครับเล่นนี้เล่นกับเบคแฮมเบคแฮมเบคแฮมจี้เข้าหาแล้วยิงโอ้โหครับแบบนี้ต้องฝึกเพิ่มนะครับฝึกทักษะในการยิงเพิ่มนะครับ มีโอกาสมากจริงๆครับโอกาสในการยิงประตูเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวจบเกมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าโอกาสเยอะขนาดไหนครับ สลีมีนมานะครับศรีละมาศนะครับมาครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโอ้โห นะครับ เกินไปแล้วครับเนี่ย มีโอกาสยิงเป็นร้อยครับแหม น่าเสียดายครับแบบนี้ยิงไม่คมแบบนี้มีปัญหาแน่ๆครับถ้าเกิดไปเจอทีมที่แบบว่าทีมโหดๆเอาแรดฟอร์ดพลิ้วลูกนี้ก่อนพลิ้วลูกนี้โอ้โห ถ้าเข้านี้จะสวยมากเลยครับลูกนี้ จังหวะพลิ้วของแรดฟอร์ดครับแต่ก็ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ นะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับคาดาวศรีละมาศครับศรีละมาศเล่นกับเบคแฮมครับเบคแฮมวันนี้ยืนกลางครับอับดุลโอ้โหอับดุลโดนแย่งครับ น่าจะจบแบบนี้แหละครับ 4-0
สวัสดีครับคุณเอ
เนี่ยครับเรามาดูสถิติกันครับนี่ยิงไปทั้งหมด25ครั้งครับโอ้โหเข้ากรอบ13ครับ ครึ่งครึ่งครับ แต่เข้ากรอบก็ยังไม่เป็นประตูครับ ก็อาจจะต้องไปฝึกในเรื่องของทักษะการ ยิงประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ กูตันนะครับ คุณอะไรครับ คุณสวนหรือเปล่านะกูดิสันด้วยนะครับที่มาเชียร์แอดมินขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับจบไปแล้วนะครับนี่ก็ออกจากแมตช์ไปครับเลเวล1เราก็จะผ่านพอเลเวล1ผ่านนะครับเราก็จะมีเนี่ยพวกไอเทมให้นะครับเป็นกล่องเขียวกล่องเขียวแล้วก็กล่องฟ้าต่อไปมันก็จะเลื่อนขึ้นมาเล่นเลเวล2แบบนี้ แล้วก็สังเกตนะครับทีมก็จะแข็งขึ้นนะครับจนเป็น 101% นะครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไป เล่นกันดูนะครับอันนี้นะครับแอดมินลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น YouTube ไหมไม่ใช่การเล่นเกมไหม คุณอนวัฒน์นะครับ บอกว่าสวัสดีครับแอดผมหาเกมนี้ไม่เจอตอนนี้เล่นRise of Kingdom ได้จริงครับโอเคนะครับ คือเกมมันขึ้นอยู่กับ มันจะไม่โชว์เหมือนกันนะ หน้าจอของแต่ละคนนะครับ อาจจะไม่โชว์เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว รอรอบต่อไปก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้นะ มัน install ไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวรอรอบต่อไปมันน่าจะ install ได้ หมายถึง ตอนนี้มันยังเป็นช่วงปกติอยู่ รอให้เป็นช่วงโทเค็นคูณ2เราค่อยเข้าไปเล่นอีกที ลองสังเกตดูนะครับนะมันจะชื่อ Warpath นะครับ เกมนี้ Warpath นะครับ แอดมินเล่นแล้วได้มา 400 กว่าโทเค็นนะครับ คุ้มครับ คุ้ม ถือว่า ใช้ได้ครับ ใช้ได้ นะครับ ทำยังไงครับ user ZC นะครับ บอกว่าทำยังไงครับ คือ ตัวเกมเนี้ยมันต้องไปดูใน ช่วงโทเค็นคูณ2นะครับ รอนิดนึงแล้วกันนะครับ ช่วงโทเค็นคูณ2อย่าเพิ่งใจร้อนครับ ถ้าเล่นตอนนี้มันไม่คุ้มนะครับ ต้องไปเล่นในช่วงโทเค็นคูณ2มันถึงจะคุ้มนะครับ ใจเย็นๆนะครับ การที่จะไป พอมันมีช่วงโทเค็นคูณ2มาให้ไปดูตรงนี้ครับ ให้ไปดู ตรงที่เป็นตัวเกมฟรีนะครับเนี่ยโทเค็นฟรีเนี่ยมันจะมีค่ายสีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน เกมนี้มันจะอยู่ค่ายสีแดงนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็จะมีเกมที่ชื่อ Warpath อยู่นะครับสำหรับคนที่เป็น user ใหม่ด้วยนะครับ ต้องเป็น new user ด้วยนะครับนี่ครับแอดมินเล่นมาแล้วก็ เนี่ยครับไปซื้ออาวุธนะครับ299 บาทแค่นั้นเองนะครับ ไปซื้ออาวุธแล้วจะได้โทเค็น470 โทเค็นคุ้มมากครับ เดี๋ยวนี้แอดมินกำลังจะอัพศูนย์บัญชาการให้ไปถึง 300 เอ้ยไม่ใช่ 21 นะครับ จะได้ 352 โทเค็นอีก แล้วก็ถ้าอัพไปถึง 30 นะครับ ถ้าอัพไปถึง 30 ก็จะได้ 4,704 นะครับ ซึ่งก็อาจจะยากอยู่แต่จะลองดูนะครับ เพราะเหลือเวลาอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไป ดาวน์โหลดเกมมาเล่นตอนนี้นะครับ รอให้ถึงช่วงโทเค็นคูณ 2 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู มันน่าจะมีอะไรในเปลี่ยนแปลงในศูนย์ฝึกเยาวชนมีจริงๆครับ ในช่วงนัดที่ 17-18 นะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ ในลีกนัดที่ 17-18 นะครับ มาถึงนัดที่ 17 เนี่ย เข้าไปดูในสถาบันฝึกเยาวชนเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องเข้าไปนะครับ ดูหน่อยนะครับ ก็คือ ตอนนี้นะมันมีฝึกเข้มข้น ซึ่งราคามันถูกลงนะครับเนี่ย จากเนี่ยตอนแรกมันเกือบจะ 200 กล่องเขียวนะครับ ตอนนี้มันใช้แค่ 157 กล่องเขียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ใครที่มีกล่องเขียวที่แอดมินบอกว่าให้สะสมกล่องเขียวไว้เยอะๆนะครับ เนี่ย นะครับ จะประหยัด Token ไปได้เยอะเลยนะครับเนี่ย มีคูณ 40 คูณ 16 แล้วก็คูณ 4 เนี่ยฝึกให้หมดเลย จะได้นักเตะ 7 ดาวมาใช้ยาวๆเลยครับ เพราะว่าอายุก็น้อยใช้ได้ไปยาวๆนะครับ แล้วพอได้นักเตะเยาวชนมาก็ไปฝึก เขาเรียกว่าฝึก วิดีโอฝึกฝนนะครับ เพื่อให้ เลเวลไม่ตกนะครับ ก็จะได้นักเตะใช้ไปยาวๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแอดมินนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแอดมินรวมทั้งเพื่อนๆที่นะ รวมทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและสวัสดีครับ